หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ แปด สัพเพทักขิณาอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ เก้า สัพเพเหทิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ ปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ เก้า สัพเพเหทิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพพาปัจฉิมายะทิสายะ อิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพพาอุตตรายะทิสายะอัต ถิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพพาปุระทิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพพาเหทิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทะทักขิณายะทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริ สา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เก้า สัพเพเหทิมายะทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิตาสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เก้า สัพเพเหทิมายะอทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพ อุตตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนุนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนัตตะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยา อนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหทิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเอวะเอ เทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหทิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรันทิมายะทิสายะมานุสาอเวราอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง
เกิดนั่นอย่าง